สวัสดีค่ะ พักชมการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวันกับทางสถานีโทรทัศน์เคเบิลทีวี HCTV กันสักครู่หนึ่งนะคะ หลากหลายประเด็นข่าวเช่นเคยค่ะ ที่ฝ่ายข่าว HCTV เกาะติดสถานการณ์ต่างๆนำมารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ วันนี้เราเริ่มต้นกันที่กลุ่มอมรินทร์กระจายเสียงค่ะ จัดงานแถลงข่าว 10 ปี กลุ่มอมรินทร์กระจายเสียง พร้อมเปิดตัวโครงการกลุ่มอมรินทร์แฟนคลับ และกิจกรรมการเปิดตัวอมรินทร์ขับการ์ดค่ะ ที่ร้านกาแฟดีคุณนะคะ ริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ คุณสมลักษณ์ชุติชัยศักดา ผู้บริหารกลุ่มอมรินทร์กระจายเสียง พร้อมด้วยทีมงานดีเจนักจัดรายการชื่อดังกว่า 10 ชีวิต ร่วมกันจัดงานแถลงข่าว 10 ปี กลุ่มอมรินทร์กระจายเสียง โดยมีสื่อมวลชนจากหลายแขนงเข้าร่วมรับฟังการแถลงข่าวในครั้งนี้กันอย่างคับคั่งนะคะคุณสมลักษณ์ชุติชัยศักดาผู้บริหารกลุ่มอมรินทร์กระจายเสียงเปิดเผยนะคะว่าสำหรับการจัดงานในวันนี้ก็เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการดำเนินงานของกลุ่มอมรินทร์กระจายเสียง ซึ่งในปี 2556 นี้นะคะก่อตั้งครบ 10 ปีแล้วค่ะ และในโอกาสครบรอบ 10 ปีนี้นะคะก็ได้เปิดตัวโครงการกลุ่มอมรินทร์แฟนคลับขึ้นค่ะ พร้อมกับจัดกิจกรรมการเปิดตัวอมรินทร์ขับการ์ดซึ่งมีการรับสมัครจากผู้ฟังทางวิทยุทาง Facebook และทาง SMS นะคะเพื่อให้แฟนคลับได้นำบัตรอมรินทร์ขับการ์ดนี้ไปเป็นส่วนลดในร้านค้าต่างๆ ที่กลุ่มอมรินทร์ร่วมรายการค่ะ และที่สำคัญเลยก็คือจะได้รับสิทธิพิเศษในการจัดกิจกรรมต่างๆ ของกลุ่มอมรินทร์กระจายเสียงอีกด้วย นอกจากนี้นะคะ คุณสมลักษณ์ชุติชัยศักดา ผู้บริหารกลุ่มอมรินทร์กระจายเสียง ยังได้เปิดเผยถึงงานฟรีคอนเสิร์ตอมรินทร์ครบรอบ 10 ปี ในปีนี้นะคะว่าจะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 13 ธันวาคมนี้ค่ะ ซึ่งศิลปินที่จะมาร่วมสร้างความบันเทิงในงานนี้จะเป็นใครนั้นคงต้องขอเก็บไว้เป็นความลับก่อนนะคะ แต่รับรองได้ค่ะว่างานที่จะจัดขึ้นในเดือนธันวาคมนี้ จะทำให้คุณผู้ฟังมีทั้งความสุขและความบันเทิงอย่างแน่นอน และโอกาสนี้นะคะ คุณสมลักษณ์ชุติชัยศักดา ผู้บริหารกลุ่มอมรินทร์กระจายเสียง ได้มอบบัตรอมรินทร์ขับการ์ดให้กับผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการต่างๆ ของทางกลุ่มอมรินทร์ในโอกาสนี้ด้วยค่ะสำหรับกลุ่มอมรินทร์กระจายเสียงนะคะ เป็นทีมงานที่ผลิตรายการวิทยุ ออกอากาศที่คลื่นวิทยุกรมสรรพาวุธทหารบก หรือสพทบ คลื่น FM 99.25 เมกะเฮิรตซ์จังหวัดราชบุรี และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดราชบุรี AM Stereo 1593 กิโลเฮิรตซ์หรือสวทราชบุรี และปัจจุบันนี้นะคะทางกลุ่มอมรินทร์กระจายเสียงยังได้ผลิตรายการวิทยุต่างๆ มากมายค่ะ อาทิเช่น รายการลูกทุ่งมหาชน ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกานะคะ รายการ Nice Radio ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิการายการ M150 Power Radio ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาและรายการเพลงรักรศ 113 ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาทางสวทราชบุรีค่ะ
ครับก้าหลายร้าน
20 ร้านเนี่ย
ครับจากหลายๆร้านและหลายๆประเภทนะครับบัตรหนึ่งเดี๋ยวต่อไปมีอีกหลายกิจกรรมเลยนะครับ
ได้ต้อง
กิจกรรมก่อนหน้านี้อีกที่เราเตรียมเอาไว้ให้อันนี้มาแต่ว่า10 ปีเนี่ย
ขอบคุณแฟนๆที่สละเวลามา
แกจะหล่อทำไมวะเสียง
ครอบครัวแรกนะครับ4 ใบ ยิง
โอเคครับ
ครับแล้วก็
หวังว่าจะรับการติดตามข่าวจากพวกเราอีกนะครับ ก็วัตถุประสงค์ในการจัดงานวันนี้นะครับวันนี้เนี่ยเราจัดงานขึ้นเนี่ยนะครับก็คือ ฉลองนะครับครบรอบ 10 ปีกลุ่มอมรินทร์กระจายเสียงนะครับซึ่งเราจัดมาอยู่ที่นี่เนี่ย ทำเรื่องธุรกิจวิทยุนะครับมา 10 ปีแล้วนะครับปีนี้ปีที่ 10 แล้วนะครับซึ่งก็ เราเปิดตัวโครงการนะครับก็คือโครงการอมรินทร์แฟนคลับขึ้นมาครับซึ่งโครงการนี้เนี่ยโครงการแรกของเราก็คือกิจกรรมแรกของเราเนี่ยครับก็คือการเปิดตัวอมรินทร์คลับการ์ดนะฮะก็เกิดมีการรับสมัครจากผู้ฟังทางวิทยุทาง Facebook ทาง SMS นะครับเพื่อเรียกว่าให้เขาได้บัตรอมรินทร์คลับการ์ดนี้ บัตรนี้มีส่วนลดต่างๆ มากมายนะครับกับหลายๆร้านค้านะครับและที่สำคัญก็คือจะได้รับสิทธิพิเศษนะครับ ในการจัดกิจกรรมนะครับเวลาเรามีกิจกรรมคนที่ถือบัตรนี้จะได้รับสิทธิพิเศษนะครับในกิจกรรมต่างๆของพวกเราทุกๆกิจกรรมเลยครับรายละเอียดของคอนเสิร์ตในปลายปีนี้เนี่ยนะครับเราที่บอกได้อย่างเดียวเลยคือเราจัดวันศุกร์ที่ 13 ธันวานะครับแต่รายละเอียดอย่างอื่นนะครับขออนุญาตอุบไว้ก่อนเรามีการเตรียมงานมาณวันนี้ก็ประมาณสัก 50% แล้วนะครับ ซึ่งก็ ขอปิดไว้เป็นความลับนิดหนึ่งนะครับจะได้เรียกว่าเพิ่มความตื่นเต้นให้กับทุกท่านแต่รับรองครับว่าเมื่อทุกท่านได้เห็นกิจกรรมของเราได้เห็นนักร้องที่เราเชิญมาและกิจกรรมที่เราจะทำให้กับงานในเดือนธันวานี้แล้วนี่นะครับรับรองว่าทุกท่านจะต้องมีความสุขนะครับกับกิจกรรมที่เรากำลังเตรียมให้กับทุกท่านครับ
ไปต่อกันที่2คนร้ายนะคะได้รอบยิง2พี่น้องได้รับบาดเจ็บสาหัส1รายค่ะและเสียชีวิต1รายขณะที่กำลังขับขี่รถจักรยานยนต์กำลังจะกลับบ้านค่ะ เมื่อเวลา 14:30 น.ของวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะพันตำรวจโทพงศกรเหมราชสารวัตรเวรสภ.เมืองราชบุรีได้รับแจ้งมีผู้ถูกอาวุธปืนยิงได้รับบาดเจ็บ2รายค่ะที่บริเวณริมถนนใกล้สี่แยกเจดีย์หักตำบลเจดีย์หักอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีจึงรายงานให้พันตำรวจเอกอนินทร์ศรีสันพางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีได้รับทราบนะคะก่อนเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิประชานุกูลราชบุรีในที่เกิดเหตุพบเพียงกองเลือดส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจำนวน2รายนั้นเป็นชายทั้งคู่ค่ะพลเมืองดีช่วยนำส่งโรงพยาบาลราชบุรีไปก่อนหน้านี้แล้วทราบชื่อต่อมาคือนายภาคภูมิชัยเดชกำจรอายุ 20 ปีนะคะถูกอาวุธปืนยิงเข้าที่ลำคอและนายชัยยศชัยเดชกำจรอายุ 16 ปีถูกยิงเข้าที่บริเวณศีรษะอาการสาหัสทั้งคู่ค่ะโดยทั้งสองคนเป็นพี่น้องกันนะคะอยู่ที่บ้านเลขที่ 99/1 หมู่ที่ 6 ตำบลเจดีย์หักอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นอกจากนี้ยังพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าฟีโน่สีส้มดำหมายเลขทะเบียนขไข่สบฤษีพพาน-813 ราชบุรีล้มคว่ำอยู่ค่ะและพบกับปลอกกระสุนปืนขนาด 9 มม.ตกอยู่ 2 ปลอกในที่เกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่จึงได้เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะจากการสอบสวนในเบื้องต้นนั้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุนั้นนายชัยยศนั้นได้ไปรับนายภาคภูมิค่ะซึ่งเป็นพี่ชายของตนเองนะคะที่ตัวเมืองราชบุรีเพื่อจะกลับบ้านและเมื่อมาถึงที่บริเวณเกิดเหตุได้มีคนร้าย2คนขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบยี่ห้อสีและทะเบียนนะคะขี่ตามประกบมาก่อนที่จะชักอาวุธปืนยิงใส่2พี่น้องจำนวน2นัดจนทำให้รถล้มลงก่อนที่จะขับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปซึ่งพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนจะช่วยกันนำร่างของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้ง2รายส่งโรงพยาบาลราชบุรีแต่นายชัยยศนั้นทนพิษบาดแผลไม่ไหวค่ะเสียชีวิตในเวลาต่อมาส่วนสาเหตุนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ทำการสอบสวนญาติผู้เสียชีวิตถึงสาเหตุที่มีคนร้ายมาตามประกบยิงจนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในครั้งนี้ว่าน่าจะมาจากสาเหตุของเรื่องใดพร้อมทั้งจะตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางด้วยนะคะเพื่อหาตัวมือปืนรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ
ไปโดนเสาไม่รู้กระเด็นหายไปไหนอะ
ไปดูกันที่พิธีปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลหน่วยงานสัมพันธ์สร้างสรรค์สามัคคีครั้งที่ 7 ค่ะ เมื่อเวลา 18:30 น.นะคะที่สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรีค่ะนายปิติธรรมทิติมนตรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลหน่วยงานสัมพันธ์สร้างสรรค์สามัคคีครั้งที่ 7 ค่ะโดยมีหน่วยงานในจังหวัดราชบุรีเข้าร่วมในพิธีปิดการแข่งขันในครั้งนี้กันเป็นจำนวนมากนะคะ โดยดร.สุทธิลักษณ์ หงสมัติอุปนายกสมาคมคนที่ 5 นะคะได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ว่าตามที่จังหวัดราชบุรีสมาคมกีฬาจังหวัดราชบุรีองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดราชบุรีร่วมกันจัดการแข่งขันฟุตบอลหน่วยงานสัมพันธ์สร้างสรรค์สามัคคีครั้งที่ 7 ขึ้นระหว่างวันที่ 9 กรกฎาคมถึงวันที่ 16 สิงหาคม 2556 โดยมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น 10 ทีมค่ะ ประกอบด้วยกระทรวงกลาโหม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงยุติธรรม กระทรวงการคลัง กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และทีมรวมสื่อมวลชน โดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ข้าราชการ พนักงานลูกจ้าง และทุกภาคส่วนนะคะ รวมไปถึงองค์กรภาคเอกชนภายในจังหวัดราชบุรีได้ออกกำลังกาย โดยการเล่นกีฬาอย่างถูกต้องตามกติกา มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงค่ะ และเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดี และสร้างความสามัคคีระหว่างหน่วยงาน และส่วนราชการต่างๆในจังหวัดราชบุรีด้วยนะคะ ซึ่งผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมที่ชนะเลิศได้แก่ทีมของกระทรวงการคลังค่ะ
เจ้าหน้าที่ ท่าน จังหวัดราชบุรีต่อไป นะฮะ การแข่งขัน ได้สนิทสนมคุ้นเคย แล้วก็รู้จักกันมากขึ้นแล้วเนี่ยอ่อนกว่าอายุแสดงว่าอายุที่เกินมาเนี่ยฝากแบงก์เอาไว้นะฮะไม่มีดอกเบี้ยนะครับการกีฬาซึ่งหัวใจของสปิริตของการกีฬาก็คือรู้แพ้
มังกรไฟราชบุรีนะคะ เอาชนะทีมม.กรุงเทพธนบุรี 2-1 ทีมค่ะผงาดคว้าแชมป์ตะกร้อไทยแลนด์ลีกในปีนี้ไปครองได้อย่างสำเร็จค่ะ การแข่งขันตะกร้อไทยแลนด์ลีกครั้งที่ 12 เมื่อวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ เป็นการชิงชัยในนัดสุดท้ายของฤดูกาล ซึ่งไฮไลท์อยู่ที่ม.กรุงเทพธนบุรี ทีมอันดับ 12 ของตาราง ที่แข่ง 17 นัดมี 28 คะแนน เปิดบ้านต้อนรับมังกรไฟราชบุรีทีมอันดับ 1 ของตาราง แข่ง 17 นัดมี 32 คะแนน และคว้าแชมป์ฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนแล้วนะคะ แต่เกมนี้ค่ะถือได้ว่าเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีของทั้งสองทีมทำให้เกมนี้ทั้งสองทีมได้จัดส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงสู้ศึกกันอย่างเต็มที่นะคะ เริ่มเกมในทีมกอทั้งสองทีมออกมาเปิดเกมเสิร์ฟและลูกฟาดกันอย่างดุเดือดค่ะ แต่เป็นฝั่ง3ขุนพลหวายเจ้าถิ่นนะคะ ที่ทำได้ดีและเหนือกว่าฟาดเอาชนะไปก่อน 2-0 เซต 15-8 และ 15-10 ม.กรุงเทพธนบุรีออกนำไปก่อน 1 ทีมค่ะทำให้ทีมขอมังกรไฟราชบุรีนะคะ ต้องส่งเจ้าแมววันนิมิตพรหมดีลงมาทำการเสิร์ฟค่ะ ซึ่งเกมนี้นะคะอย่างเข้มข้นอย่างต่อเนื่อง ต่างฝ่ายยังต่างเปิดเกมเสิร์ฟและฟาดลูกหวายใส่กันแบบไม่ยั้ง แต่เป็นฝ่ายราชบุรีที่สามารถฟาดเอาคืนได้ค่ะ ส่งผลทำให้ทีมราชบุรีนะคะ ชนะไป 2-0 เซต 15-13 และ 16-14 ราชบุรีไล่เสมอ 1-1 ทีมค่ะ มาถึงทีมคอนนะคะถือได้ว่าเกมนี้เป็นเกมตัดสินค่ะซึ่งเกมนี้ทั้งสองทีมนะคะต้องเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดค่ะแต่ก็เป็นราชบุรีค่ะที่อาศัยความเก๋าและเกมเสิร์ฟที่เฉียบขาดกว่าเอาชนะทีมม.กรุงเทพธนบุรี 2-1 ทีมอย่างสุดมันค่ะส่งผลให้ราชบุรีครองแชมป์ตะกร้อไทยแลนด์ลีกในปีนี้ไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะคะพร้อมกับรับเงินรางวัลในการครองแชมป์ไปถึง 1,500,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ
ราชบุรีได้แต้ม ราชบุรีได้แต้ม ราชบุรีได้แต้ม
ทุกคนนะครับทุกภาคส่วนล้วนเป็นพลังสำคัญนะครับครับ
ไปดูกันที่การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2013 นะคะ นัดนี้ค่ะแบงคอกยูไนเต็ดนะคะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราชบุรีมิตรผล FC ที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงค่ะก่อนที่แบงคอกยูไนเต็ดนะคะจะเฉือนเอาชนะราชบุรีมิตรผล FC ไปด้วยสกอร์ 4-2 เก็บ 3 แต้มในบ้านได้สำเร็จค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงค่ะแบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราชันมังกรราชบุรีมิตรผล FC ค่ะซึ่งเป็นทีมอันดับที่ 13 ของตารางมีอยู่ 19 แต้มนะคะเริ่มเกมการแข่งขันได้เพียง 4 นาทีแรกเท่านั้นค่ะราชบุรีได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็วจากอัตพงศ์หนูพรมนะคะเปิดบอลจากฝั่งซ้ายไปที่หน้าประตูภานุพงษ์เหยียดเท้าสกิดบอลเปลี่ยนทางทำให้ราชบุรีขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากนั้นในนาทีที่ 32 แบงคอกยูไนเต็ดก็ตีเสมอได้สำเร็จค่ะจากประกาศิษย์หยอดบอลให้กับมิรอสหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงทำให้แบงคอกยูไนเต็ดตีเสมอขึ้นมาได้เป็น 1-1 และก่อนหมดเวลาในครึ่งเวลาแรกนะคะเพียง 2 นาทีเท่านั้นค่ะประกาศิษย์เปิดบอลจากฝั่งขวาบอลลอยโด่งดูเหมือนจะไม่มีประตูนะคะแต่นายทวารของราชบุรีอุกฤษวงมีมารับบอลพลาดอย่างไม่น่าเชื่อค่ะเข้าทางของพอลเอ็กซ์โคโรนะคะหม่งบอลเข้าประตูแบบง่ายๆทำให้แบงคอกยูไนเต็ดขึ้นนำไปก่อน 2-1 ช่วงทดเวลาบาดเจ็บค่ะราชบุรีก็ได้ฮึดสู้อีกครั้งโดยประหยัดบุญญาเปิดบอลลึกเข้ากรอบเขตโทษภานุพงษ์หม่งบอลคืนให้กับดักลาสกาเดโซ วอลเล่เข้าไปอย่างสวยงาม ราชบุรีตีเสมอขึ้นมาได้ในครึ่งเวลาแรก 2-2 เริ่มเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังในนาทีที่ 59 นะคะแบงคอกยูไนเต็ดโดยมิรอสเปิดบอลจากฝั่งซ้ายไปให้แอนโทนีเทคตัวขึ้นโหม่งผ่านมือของนายทวารราชบุรีทำให้แบงคอกยูไนเต็ดนั้นขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งค่ะเป็น3-2 ขณะที่ทีมเยือนราชบุรีนะคะก็พยายามเล่นเกมอย่างหนักหวังทำประตูตีเสมออีกครั้งดูเหมือนจะไม่เป็นผลค่ะซึ่งคาดว่าเกมน่าจะจบลงด้วยสกอร์3-2 แต่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บในนาทีสุดท้ายนะคะแบงคอกยูไนเต็ดโดยโรเมงจ่ายบอลทะลุช่องให้กับสมปองหลุดเข้าไปปั๊มบอลกับนายทวารราชบุรีแต่นายทวารราชบุรีนั้นกลับรับบอลไม่ได้ค่ะทำให้สมปองแปลลูกเข้าไปโล่งๆกลายเป็นประตูในนาทีสุดท้ายจบเกมแบงคอกยูไนเต็ดเฉือนเอาชนะราชบุรีมิตรผล FC ไปด้วยสกอร์4-2 ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวันแล้วนะคะหากคุณผู้ชมพลาดโอกาสในการรับชมข้อมูลข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วนั้นคุณผู้ชมสามารถรับชมและอ่านข่าวสารย้อนหลังได้นะคะคลิกไปที่ www.hctv2u.com แหล่งรวบรวมข้อมูลข่าวสารและอีกหนึ่งช่องทางค่ะช่องทางของ Facebook คลิกไปที่ www.facebook.com/hctvnews นะคะเพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถรับชมและอ่านข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วย้อนหลังได้เช่นกันค่ะเช่นเคยค่ะสำหรับท่านที่ต้องการสมัครเป็นสมาชิกกับบริษัทหัวช้างเคเบิลบอร์ดแบนด์จำกัดหรือ HCTV ของเรานะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดพื้นที่ให้บริการและรายละเอียดต่างๆได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ 032310262 หมดเวลาของการรายงานข่าวแล้วนะคะดิฉันกาญจนาสิมาและฝ่ายข่าว HCTV ทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ